ตอบคำถามยอดฮิตที่ทุกคนถามมาทุกวันนะคะ ว่าอยากจะใช้บริการนายหน้า ค่าคอมมิชชั่นคือเท่าไหร่ ตอบให้ตรงนี้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นของนายหน้านะคะ ถ้าเป็นทรัพย์มือ สอง ก็จะเริ่มต้นที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่าคอมมิชชั่นนะคะขึ้นอยู่กับการตกลงกันค่ะ ในพื้นที่อย่างพัทยาภูเก็ต แล้วก็เชียงใหม่หรือพื้นที่ท่องเที่ยวนะคะ ส่วนใหญ่อัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอาจจะสูงกว่าในตัวเมืองนะคะ ก็ทำไมถึงสูงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ลูกค้าที่มาติดต่อในพื้นที่หัวเมืองท่องเที่ยวเนี่ยจะมากับเอเจนต์ที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ ปกตินะคะ เวลาพี่กันรับทรัพย์เข้ามาขายนะคะ เราก็จะรับที่อัตรา สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ตกลงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลาย ๆ เคสลูกค้าที่มีโบรกเกอร์หรือว่าเอเจนต์ที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขายินดีที่จะร่วมงานด้วยมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวเมืองท่องเที่ยวจะสังเกตได้ว่าอัตราค่าคอมมิชชั่นส่วนใหญ่จึงเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์กันค่ะ แต่งานขายทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับความสบายใจและการตกลงกันระหว่างนายหน้าและผู้จะขายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีนายหน้าคู่ใจ แล้วก็ทักทีมงาน MissKann เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ